สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับ ห้องเรียนครูบอลสอนศิลป์นะครับ วันนี้คุณครูนะครับก็จะมาสอนการ วาดภาพนะครับด้วยดินสอสีนะครับดินสอสี นะครับมี เนี่ยครับดินสอสีนะครับ ดินสอสีเนี่ยนะครับ มีลักษณะนะครับมีลักษณะก็คือ <coughs> เป็นสีผงละเอียดนะครับเนี่ยตรงนี้นะ ครับ หรือ ที่ทำมาจากไขมันสัตว์หรือขี้ผึ้งอัดเป็นแท่งนะครับอัดเป็นแท่งหุ้มด้วยไม้นะครับก็เลยเรียกว่าเป็นดินสอสี นะลักษณะของ ดินสอสีนะครับก็คือจะมีเป็น ทึบแสงนะครับนะทึบแสงระบายออกมาแล้วทึบแสงนะครับ วันนี้กิจกรรม นะครับในการวาดภาพระบายสีโดยการใช้นะครับนะ ดินสอสีเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้นะครับครูบอลก็จะพาทำเหมือนเดิมนะครับหนึ่ง นี่นะครับมี ดินสอนะดินสอสีตาอะไร ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ แล้วก็มีดินสอแล้วก็ยางลบ นะครับ โอเค ทีนี้นะ การจับดินสอนะครับนะ การจับดินสอก็จับเหมือนปกติเลยนะครับ จับปากกาจับในที่ทิศทางที่หนูถนัดครับโอเคทีนี้ สีนะครับนะ สีไม้นะลุงนะครับสีหนึ่งเนี่ยสามารถได้แบ่งออกได้เป็น2เฉดนะครับ นะสามารถแบ่งได้ออกเป็น2เฉดนะครับก็คือ สีฟ้าเข้มนะอันนี้สีฟ้าใช่ไหมครับสีฟ้าเข้ม แล้วก็สีฟ้าอ่อนนะครับนะเทคนิคง่ายๆก็คือถ้าอยากได้สีฟ้าเข้มนะครับนะ ให้นักเรียนเป็นไงครับ คุณลอง นะกด หนักๆเลยใช่ไหมครับนะกดหนักๆเลย นะ พอเป็นสีฟ้าอ่อนเป็นไงครับก็เบามือลง เห็นไหมนะครับ นะ สังเกตจากตรงนี้นะครับ นะ เข้มกับอ่อนจากนั้นแท่งเดียวนะสามารถแบ่งออกได้เป็น2เฉดใช่ไหมครับ นะแบ่งออกได้เป็น2เฉด นะครับ นะจำไว้นะลูกอยู่ที่น้ำหนักมือของเราถ้าให้เข้มแล้วก็กดหนักๆนะถ้าให้อ่อนแล้วก็กดเบาๆนะครับเอามาดูอีกสีหนึ่ง สีเขียวสีเขียวนะครับ ครูก็ไล่ เข้มกับอ่อนพอไล่คู่กันแล้วมันจะเกิดเป็นไงหรอเกิดเป็นมิติเนี่ยเข้มครูก็กดน้ำหนักมือเยอะๆหน่อย อ่อนก็เบามือลงนะแต่ก็ระบายให้มันถี่ นะระบายให้ทั่วถึงระบายให้เนียน นะครับนะแบ่งออกเป็น2โทนเห็นไหมครับ ทีนี้ นะกิจกรรมวันนี้นะครับคุณครูจะมา สอนเรื่องการไล่สีนะครับนะ ที่เอามาคู่กันแล้วเกิดมิตินะก็คือสีที่ใกล้เคียงกัน ยกตัวอย่างเช่น นะสีที่อยู่ในโทนเดียวกันแล้วใกล้เคียงกันเอามาคู่กันแล้วเกิดการไล่สีนะครับนะ ครูจะเอาสัก3สีมาคู่กันเนาะนะครับอย่างเช่น นะครับ นี่ ดอกเขียวเข้ม สามสีคู่กันเลยนะครับสังเกตว่าครูจะนะไล่จากเข้มไปหาอ่อนนะครับนะโอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันนะครับว่ามีโทนไหนบ้างที่ครูจะสอนวันนี้โอเคนะครับ
เรามาเริ่ม ตีตารางก่อนนะครับ
โอเคนะครับ ทีนี้เสร็จแล้ว นะครับ เสร็จแล้วเห็นไหมว่าเราจะแบ่งออกเป็น 3 โทนนะครับนะโทนนี้นะครับ โทนนี้ โทนสีเขียวนะครับ ไล่จากเข้มไปหาอ่อนนะครับ แบ่งออกเป็น 3 ชั้นเขียวเข้ม เขียวอ่อนเหลืองนะครับนะใช้กับพวกต้นไม้ภูเขานะสนามหญ้า นะครับ ต่อมาด้วยโทนสีฟ้านะครับนะก็แบ่งออกเป็น 3 ชั้นเหมือนกันนะครับนะ ก็มีน้ำเงิน ฟ้าเข้มฟ้าอ่อนนะครับนะ น้ำเงินฟ้าเข้มฟ้าอ่อน อันนี้ใช้สำหรับ ท้องฟ้าน้ำทะเล น้ำตกนะ ที่เป็นลักษณะของ ท้องฟ้านะครับแล้วก็แม่น้ำทะเลทั่วไปนะครับ นะเหมือนเดิมนะครับนี่ครูบอกว่า 1 สีนะเราสามารถแบ่งออกได้เป็น 2 เฉดก็คือฟ้าเข้มกับฟ้าอ่อน โดยการควบคุมน้ำหนักมือครับนะครับโทนที่3นะครับโทนสีแดงก็คือมี 3 สีก็คือไล่จากเข้มไปหาอ่อนก็คือแดงส้มเหลือง นะครับ อันนี้ใช้กับอะไรครับท้องฟ้ายามเย็น ยามเช้าก็ได้นะครับ โอเคนะหรือจะเป็นพวก ใส่ในสีดอกไม้ก็ได้นะครับ โทนเหล่านี้ที่ครูไล่นะครับนะเป็นคู่สีที่จับคู่กันแล้วเกิดมีมิตินะครับนะเราสามารถเอาไป ประยุกต์ใช้ได้หลากหลายเลย นะครับโอเค